ไปเลยเพื่อนรักเพื่อนเลิฟ มาถึงก็เจอเลยนะอาหารเนี่ย เก็บกิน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 เนี่ยแล้วเราโดนอ่ะมันเป็นไรปะไม่เป็นไร เราจะขึ้นไปตรงนี้นะ เราสามารถเห็นเพื่อนเราได้นะว่าตอนนี้ อ๋อมาหรอมันหรอตามพี่มาสิฮะ ฮะ ฮะสมรส แต่กล้าเหรอกล้าเหรอกล้าเหรอเนื้อแจ๋วเหรอนึกว่า แจ๋วเหรอนึกว่าแจ๋วเหรอ อาตุแปมอาตุปริมอาตุพิม อ้าวเราตายแล้วว่ะ เฮ้ยแมวว่ะ เฮ้ย อยู่ห้องนี้วันนี้ปะเนี่ย น่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งเปล่า เราไปทางนี้ป่ะ มันเชื่อมอยู่กับรูมแล้วก็ไปตรงนี้ เร็ว เร็ว กินนะ ตรงนี้ นี่ ไปทางนี้ อยากรู้มานานแล้วนี้ แล้วเราก็ อยู่ตรงนี้ Living room มีชีส ห้อง living room นะ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ อันนี้ไง ป่าแป๊บ เก็บชีสนะ ชีส นี่ ปุ๊บ รีบดัน เร็วเร็วรีบดันรีบดัน ไม่อยากรู้ว่าอันนี้คือสองนี้จะช่วยอะไรได้ เราลองไปหาแมวไหมแมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหน ถามเถอะแมวอยู่ไหน ชีสใกล้เข้าไปแล้วโอเค แล้วเราก็ จะซื้ออันนี้ ก่อนเลยนะ เราจะมาโชว์กับแมวนะ แมวอยู่ไหนวะ เฮ้ยวัซัม เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเหรอ อยู่ตรงนั้นเหรอ นี่นะ เราจะเก็บไว้ใช้กับเพื่อนเราดีไหม มาสิ น้องแมวน้องแมว เร็วเร็ว เต็บ นึกออกเก่งอ่ะ นึกออกเก่งอ่ะนึกออกนึกออกนึกออกน่ารักอ่ะตอนเนี้ยแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยน่ารักนะ ตอนขอความช่วยเหลือน่ะ อ๋อ เอาเลย คนที่หนึ่ง คนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ คนที่สองอยู่ไหนแล้วสาม เราคนที่สามแน่เลย เฮ้ยเพื่อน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 อยากกอดนาย <laughs> เพื่อนอยากกอดนาย เพื่อนเอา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 วิ่งตาม <laughs> วิ่งตามเพื่อนไปทำไมอะ เพื่อนตีหนึ่งตลบก็ไม่เอา